เออนะมา
ธนาคาร
อืม นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพะค้าปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าซองพร้อมกับปู่ลี่เนาะแกงสองขันเด้อล่ะอืม นิมนต์จะปู่ตาปู่ลี่บ่นิมนต์กับบ่มาที่บ่สั่นว่าอืม เออสิมาเอาเจ้าคนรูปรอบ่ได้นะอืม
สวัสดีครับ
อืมเออรูปรอเกินผู้เกินคนเนาะอีพ่อก็ได้ว่าซั่นอืม เออรูปสวยส่วนไว้ข้างใน เนาะ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่ยืมคนจะแก่แก่ความรู้
ครับปู ครับ
บ่แม่นอยู่นั่นคือเด้อยู่นั่นใช่ขาดคือคือบ่แม่นได้อืม เออคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต
สาธุสาธุปู
ดีบ่อืมค่าลงคมค่ายเนาะ เออ มื้อนี้มาหยังเยี่ยมหูจักบ่เยี่ยม
มาขอโชคนะปูครับ
แม่นบ่เยี่ยม
ครับ
มาขอเลขบ่เว้าอยู่นี่
ครับปู
นั่งอยู่นี่มาขอเลขคันบ่
ขอเบิกขอเบิกทรัพย์สินปู่เอ้ยได้ทำบุญ
บ้าถูกคือหลายแท้เขาถึงมีเงินจ่ายบ่ล่ะลอตเตอรี่ก็ได้
จะได้สร้างมหาเจดีย์ปู่
เขามีจ่ายบ่
มีจ้ะ
นี่ครับปู
เขามีจ่ายแต่ว่าลูกลูกนี่เนี่ยบ่มีจ่ายเจ้าของ นี่แหละมาแล้วก็ห้าเนาะเนาะ
ครับปู
เจ้ามือมือจ่ายแต่ลูกนี่น่ะมือจ่ายเจ้ามือไหมเขาว่า นี่แหละยิ่งมันออกตัวกลับดูบ่เท่า
ครับปู
ถามแต่เจ้ามือสิมือจ่ายบ่
เดี๋ยวมือมีใจบ่
ลูก เออลูกค้าน่ะนะมือจ่ายเจ้ามือบ่เขาว่าจะสิได้
มีสัตว์วะ
เนาะ เออแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทาน
เจ้ามือลอตเตอรี่อันเจ้ามือลอตเตอรี่ว่าบ่ย่านปูดอกสัตว์ว่า
แบ่งกันใช้ อยาก อยากจะปูบ่แน่บ่
จะตะปูว่าเนี่ยแหละปู
อยากจะปูบ่แม่นบ่
ครับ
ว่าขั้นขั้นขั้นแน่จริงน่ะ โจกมาขายโลลอตเตอรี่ ตัวไหนพอตัวไหน ดูได้แก่เสมอ
<laughs>
ดูได้แก่เสมอกันนะวะ ยังจำไม่เคยลืมเลือน ค่อยเตือนให้แก่เสมอ เพราะว่าก็จะหอดวันที่สิบหกก็ต้องหอดสิบห้าก่อนแม่นบ่
ครับปู
แม่นบ่ยืม
แม่นอยู่ครับ
ก็จะหอดสิบหกก็ต้องสิบห้า วันที่สิบห้าต้องมารำสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งหนึ่งวัดป่าบ้านมือฉายาปู่เททอง ฉายาปูเทศทองไหนอืม
สายาปูเทท่องสิปู
แม่นยืมฉายาปูเทศทอง นำผ้าให้ลูกร้านได้มาเฮ็ดมาสั่งอยู่วัดว่าอารามบ่ได้จี้ปนผู้ใดมาสั่งบ่ได้เรือไรผู้ใดมาสั่งได้ยืม
ครับปู
วัดถูกต้องตามกฎหมาย วัดวัดที่จิตที่ใจคนอยากเฮ็ดอยากสั่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสั่ง
เจ็ดศูนย์
อืมอธิษฐานจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บันดลบันดาลให้แต่คนไหน พูดแล้วไม่ทำตามอืมคนนั้นใจเร็วเสียหลายกว่าเก่าอืม จำไว้ให้ดีมีได้ก็หมดได้ มือเท่าไรกับหมดหลายกว่าเก่าอืมแต่ว่าถ้าคนคิดดีทำดีบารมีเกิด ยิ่งให้ ยิ่งรวยเข้าใจบ่เยี่ยม
สาธุครับปูสาธุครับ
ยิ่งให้ท่านยิ่งรวยอืม
ครับปู
เออว่ามันลูกมากแต่ยากจนได้เยี่ยม
ครับ
เออเฮาซื้อเลขอะไรเฮายากจนได้เยี่ยม
ครับ
คันมันบ่ถูกน่ะอืม
ให้มันถือปู
บ่เกี่ยวกับลูกมากเลยเกี่ยวกับซื้อเลขน่ะบ่ถูก ยากจนเลยอืม
ครับ
มีเฮือนขายเฮือน มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน กันย้อนหนีย้อนกิน ถามว่าเป็นย้อนซื้อเลขกับว่ามันอย่างเดียวคือ
ครับปู
ผู้นั้นคนชงลูกไปนอกไปหน้า อืมชงลูกชงผัวไปนอกไปหน้าก็คือเขาหลอกเขาต้มใช่ไหม
ครับ
บ่มันซื้อเลขกับเหมือนเด้อเหมือน ชงผัวไปนอกกับเหมือนคือกันเหมือนคนไทยหน้าพูดพ่อเฒ่าพูดอะ มันกลับมาไปมันมันอยู่น้ำมึงดอกผัดว่าหรือพ่อเฒ่า หน้ากับมือคุณคนไปเสียหน้ามาก็เสียเมียอืมเป็นเจ้าค่ะ พยายามหัดเสียซะก่อนแล้วดูเด้ออืมก่อนสิได้
บ่เป็นตาหัดเสีย
หัดพยายามยืม
มันบ่เป็นตาหัดเสียที่ปู
เอาพ่อให้หัดยืมพ่อให้หัดอืม
ครับ
อืม เพราะว่ามันสิเสียใจภายหลังนะ เฮาอย่าเอาแต่สมหวังอย่างเดียว
โอ้ยยายลูกหลานหัดเสียต่อปู
เราอย่าเอาแต่สมหวังอย่างเดียวนะยืมนะ
เออ
มีเสียงหัวเราะแล้วก็มีเสียงร้องไห้ กูนี่ อยู่ใต้ห้องโพ เมื่อนั้นไปขูดกูดกู ผู้ใดไปขูดต้นโพขอถามนะเลื่อนมาแล้ว ต้นโพเลื่อนไหมเยี่ยม
ครับปู
ผู้ใดถือรับผิดชอบไปเนาะ พากันไปขูดเนี่ยกระดอกขอถาม
ครับ
จะได้เลข คุณคนงมง่ายว่ากันว่าเยี่ยม
ครับปู
แต่ขั้นปูตา บอกถูกงวดนี่ ทุกคนจะไม่งมงาย ป้าแม่ดีทูเพิ่งบอกถูกก็ดีว่าท่าน แต่ฉันปูตากับปู่ลี่บอกผิดจำไว้แล้วปู่ลี่เด้อ ดูจะไปเสียอีหอมหวน มันคือตัว เออมันทำชาเป็นปูตาปูชื่อผาขาวว่าท่าน ทำทาเลยดู ทำทาให้มันได้สร้างวัดสร้างว่าเด้อ ทำทามีเงินเด้อเด้อทำทามีทองพร้อมอืมไปจะทำทาที่นั่นเพียง
จ้า
แม่งบอกถ้าทำทาให้มันถือทาง
จ้า
อย่าทำทาให้มันผิดทาง อย่าดูถูกดูหมิ่นคน อย่าเอาเปรียบเอารัดคนอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ได้ทุกคน มีความโลภระโมบโลภมากทุกคนแต่รู้จักยับยั้งชั่งใจยับยั้งสติอารมณ์กูว่ามืออย่าไปคือเกินตัวเข้าใจยัง
ครับปู
มีเงินอยู่ร้อยเจ็ดสิบบาทอืม ฟาดไปเลย ร้อยเก้าสิบพุ่นน่ะ อืมเกินตัวว่าเยี่ยม
เกินตัวครับ
ที่หนีว่าบัน
ยิบนี้ครับ
นั่น มีร้อยเจ็ดสิบไปยังคือบ่คือแค่ร้อยเจ็ดสิบ ไปยังคือไปดันร้อยเก้าสิบ นั่นมันเกินตัวว่ากัน
เกินเกินอยู่ครับ
อืม จะมาว่าพ่อว่ากูจะข้างเด้ออืมพ่อว่ามวนนี่หนึ่งยืม
เบาเป็น เบาม่วนครับปูปูใจดีครับ
พ่อเสียงดังคือคืออย่างลูกหลานบ่ได้เงิน หาทั้งคนให้มาเยี่ยมเฮ็ดหยังอยู่คือเปิดคอยแค่บ่ได้เงินยืม ยืมเปิดเสียงเปิดโหลดดูดิ
ครับ
โทรศัพท์เขาห่าง
<laughs>
ใช้ใช้โทรศัพท์ไม่พอมาดู ใช้เอ็กซัมซุงเอ็ก
โอ้
ยี่สิบห้ามาดู
<laughs>
ไอ้มีผู้ใดคือพอบ่
บัวครับของปูงามครับปู
นั่นรุ่นไม่ไฟแรง
ครับไม่ล่าสุดครับ
ยังนวรัตน์บุญเจริญคุณดื้อ พูดไงจอจอไงยิ้มพ่อหนายิ้มนี่แหละ
ครับปู ครับ
ภาพคมชัดอืมโอ้ชายผู้ตาโลขนาด หลายกล้องยืม
<laughs> ครับ
มันจัดช่องว่าก็ได้ยืมหนึ่งสองสามห้าหก
อืม
เมื่อห้าหกช่องคุณยืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่หาหกสองดิปู
แต่ว่าช่องนึงคือหน่อยไปยืม แต่ว่าหามือโอ้อันนี้ช่องไฟบ่ ว่าจะเจอหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ช่องไฟเป็นหาเป็นหานึงก็ยืม
อืม
ว่ามันหาหกก็ยืม ก็เมียนี่พอว่าท่านเบาเรื่องเรื่องเดี๋ยวเบาเรื่องโทรศัพท์นี่ พอเขาให้ค่ามาโฆษณาเท่าไหร่บ่ได้ค่าโฆษณายืมอยากได้ก็ว่าเอารถยืม
ครับปู
ขันร้องยืมเบาดูบ่มีไผซื้อให้ดอกอืม
แม่นอยู่ครับปูว่าจากปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
แม่นคนบ่รออืมคันคนรอเว้าหยังได้หมด
ครับ ปูรอครับ <laughs> ครับโทรศัพท์ก็งามปูก็รอ
นั่นถ่ายรูปยังรอเด้อ มึงได้อีนั่งนวรัตน์ผู้เดียวรู้ใจไหม
ครับ
เออหนูสัญญากับปู่ถ้าหนูได้หนูจะซื้อซัมซุงเอ็กยี่สิบห้ามาให้ปู่ออกเคยมันจะผ่าสองมันเยี่ยม ออกตัวกลับเฉย
<laughs> ครับ
จำได้ดีเนาะนี่แหละเขาว่าคนจริง ว่านี่คืออยากได้หยังเนาะปู่อยากได้เยอะว่าฉันยืมบ้าง แต่ว่ามันอยากได้ยืมกับว่ากล้าถวายหรอกเมาก็เมา คือให้เจ้าผู้เขากล้าถวาย
กล้าอยู่ปู
นั่งเสียงมันนี่ก็กล้าถวายรู้บนส้ม พ่อถวายเนี่ยแต่ว่าพ่อท่านได้นับจะเครื่องเงินมาจ้ะ ถวายเครื่องนับเงินยืม พ่อทดไว้ทางนักมวยนี่แหละเนาะอีนั่นเสียงเนาะอืม เออมีคนใจบ่เนาะอยู่รถเที่ยวนี่อืม เอาพ่อใช้สิเว้าได้เมื่อคู่ว่าจะเว้าดูได้มันแดดมันฮ้อนพ่อบ่ฮ้อนไหมอึม
ครับปู่
พ่ออยากเว้ากับลูกกับหลานมันแดดนี่ แดดแต่ว่าพ่อบ่ฮ้อนไหมอึม
ครับ
แม่คู่ว่าฮ้อนเด้อพ่อฮ้อนเด้อแต่พ่อบ่ฮ้อนไหมอืม บอกมันบดไหมอึม
ครับ
คันแน่กินยืม
ว่าจาปู่แล้วครับไปศักดิ์สิทธิ์
อืมถ้าใช่ดอกย่องเอาลูกยืม คันบ่ย่องบ่ได้เด้อไก่บ่ซื้อสิบหกเลยเด้อผู้ใดเว้าผิดใจนี่ผิดตับนี่บ่ได้เด้อยืมชื่อถือเขาก็ขืนได้อยืม
ครับปู่
ถึงได้เขาก็บ่จ่ายเงินได้อยืม
ครับ
เขาว่าเฮ็ดตกให้หล่น
ครับ
นั่นน่ะคนดวงบ่ดีเนาะ คนดวงไม่ดีอืม เฮ็ดจังไดก็เขาว่าคนดวงบ่ดี อืม คนดวงบ่ดี
ไปเก็บเห็ด
คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
<laughs>